สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ 1 อยู่นะครับ ก็คือเรื่องของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเรื่องของการนับลดนั่นเองนะครับ คุณครูผู้สอนก็คือคุณครู Nattaphon Jurlontee นะครับ หรือชื่อเล่นว่าครูหมูนั่นเองนะครับ แนะนำอย่างเป็นทางการ นะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเราก็ต้องมาทบทวนบทเรียนกันก่อน ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องของการ นับลด ชั่วโมงที่แล้วเราก็ต้องเรียนเรื่องของการนับเพิ่มถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการนับเพิ่มเรามาทบทวนก่อนนะครับ นักเรียนดูจำนวนนับที่ขึ้น 5 10 แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ 20 แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมว่างๆถูกไหมครับ ดูนะครับคำถามจากตัวเลขข้างบน คือการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ครับ สังเกตดูไหมครับ 5 แล้วก็ไปเป็น 10ลองนับดูสิครับ ว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่ครับ 5 แล้ว 6 7 8 9 10 เพิ่มทีละ 5 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจาก 10 ก็ต้องไปเป็น 11 12 13 14 แล้วก็ 15 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มขึ้นมาครั้งละ 5 นั่นเองถูกไหมครับ ต่อไปคำถามข้อต่อไปครับ ตัวเลข ในช่องสีขาวที่หายไปคือเลขอะไรครับเมื่อกี้เรานับกันอยู่นะครับ ก็คือจาก 10 ไปเป็นเท่าไหร่ครับ 15พอ 15 ก็เป็น 20 นะครับ แล้วก็ 20 นับต่อไปครับเป็น 21 22 23 24 แล้วก็ 25 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขที่หายไปในช่องสีขาวก็คือ ตัวเลข 15 และ 25 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการนับเพิ่มโจทย์อีกหนึ่งข้อ โจทย์จะคล้ายๆเดิมนะครับแต่นักเรียนสังเกตดูไหมครับ ช่องที่ 1 เป็นเลข 3 ช่องต่อไปเป็นเลข 6 ต่อไปก็เป็นช่องว่าง 12 แล้วก็ช่องว่างอีกแล้วเหมือนเดิมเลยถูกไหมครับ คำถามเหมือนเดิมครับจากตัวเลขข้างบนนะครับ คือการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ครับ นับเลยครับจาก3ให้เป็น6 3แล้ว4 5 6ได้เท่าไหร่ครับ ได้3ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นับเพิ่มขึ้นทีละ3นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ คำถามเหมือนเดิมครับ ตัวเลขในช่องสีขาวที่หายไปคือ เมื่อกี้เรานับแล้วใช่ไหมครับว่าได้ เพิ่มขึ้นทีละ3ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูต่อครับ จาก3ไปเป็น6ต่อจาก6นับเพิ่มขึ้นทีละ3ครับ6แล้ว7 8 9ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้จะต้องเป็นเลข9นั่นเองนะครับ ต่อไป9แล้ว10 11 12ใช่ไหมครับเป็น12ต่อไปนับจาก12ครับ12ไปอีก3นิ้วอีก3ครั้งนะครับ12แล้ว13 14 15นะครับเพราะฉะนั้นช่องนี้ก็จะได้เท่ากับ15เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ตัวเลขในช่องสีขาวที่หายไปก็คือ ตัวเลข9และ15นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนิทานเรื่องของการนับเพิ่มนับลดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป เข้าสู่บทเรียนวันนี้ในเรื่องของการนับลดนั่นเองครับ
นิทานตัวเลข กาลครั้งหนึ่งมีกระต่ายมีนาและเต่ามาลีตกลงจะวิ่งแข่งกันโดยต้องวิ่งจากจุดเริ่มต้นไปยังภูเขาอีกลูกแล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ขณะที่กระต่ายมีนาซึ่งวิ่งเร็วมากกระโดดได้ไกลถึงทีละ10ส่วนเต่ามาลีนั้นมีขาที่สั้นมันจึงวิ่งไปได้แค่ทีละ5เท่านั้น
5 10 15 20 25 อึบ ฮึบ30 35 40 45 50เฮ้ยต้องอดทน55 60 65 70 75 80 85 90 95 100
ที่จุด100นั้นเต่ามาลีเห็นกระต่ายมีนาซึ่งมาถึงนานแล้วนอนหลับอย่างสบายใจ เต่ามาลีก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ไม่อยากละทิ้งความพยายามจึงวิ่งต่อไปยังเส้นชัย ซึ่งเป็นจุดเดียวกับจุดเริ่มต้น
เราต้องไปต่อ 100 95 90 85 80 75 70 65 60 55 50 45 40 35 30อีกนิดเดียว ต้องอดทน
และในตอนนั้นที่เต่ามาลีอยู่ที่จุด30กระต่ายมีนาก็สะดุ้งตื่นขึ้นและรีบวิ่งไปยังเส้นชัยด้วยความเร็วทีละ10เฮ้ยแย่แล้วเต่ามาลีจะถึงแล้ว190 80
25 20 15 10อีกนิดเดียว
ไม่นะเจ้าเต่า
5 0ชัยโยชนะแล้ว
ถึงจะไปได้ช้า แต่ถ้าสม่ำเสมอก็เหมือนกับเต่าที่ชนะกระต่ายได้ เพราะอดทนและสม่ำเสมอนะครับ
เรามาเข้าสู่บทเรียนของวันนี้กันเลยนะครับ บทเรียนวันนี้เราก็คือเรื่องของการนับลดนั่นเอง การนับลด ครั้งละเท่าๆกัน เป็นการลบจำนวนออกจากจำนวนที่มีอยู่แต่ละครั้งเท่าๆกัน เช่น มีอยู่10ให้นับลด ครั้งละ2นะครับ การนับลดแต่ละครั้งจะเท่าๆกัน เริ่มต้นจาก10นับลดลงครั้งละ2จะนับเป็น เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะครับ ชูนิ้วขึ้นมา10นิ้วนะครับ แล้วนำนิ้วเนี่ยออกทีละ2นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นครั้งที่1ก็เอาออกไป2นิ้วก็จะเหลือเท่ากับ8นิ้วถูกไหมครับต่อไปครั้งที่2เอาออกไป อีก2นิ้วก็จะเหลือ6นิ้วถูกไหมครับ และต่อไป ครั้งที่3เอาออกอีก2นิ้วก็จะเหลือ2นิ้วและสุดท้ายเลยเอาออก2นิ้วเลยก็จะไม่เหลือสักนิ้วเลยนะครับก็จะเป็น0นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูกันนะครับในแบบฝึก นี้นะครับจากโจทย์ข้อนี้ เริ่มต้นจาก10 8แล้วก็ช่องว่าง ต่อไปก็เป็น4แล้วก็ช่องว่างนะครับจากตัวเลขข้างบน คือการนับลดครั้งละเท่าไหร่นะครับนักเรียนลองสังเกตนะครับมีอยู่10ทำยังไงครับถึงจะให้มันเหลือ8เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากรู้ ว่า จะต้องนับลดครั้งละเท่าไหร่นักเรียนลองเอาตัวเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ลบกับตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวามือ อย่างเช่นตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือสุดเราก็คือเลข10ถูกไหมครับ และตัวเลขถัดไปก็คือเลข8เพราะนั้นนำ10ลบ8ก็จะเหลือ2ถูกไหมครับ เมื่อเราได้แล้ว ก็ทำการลบและก็ลองนับลดทีละ2ดูสิครับว่าจะเป็น ทุกช่องไหมจะนับลดได้ทุกช่องไหมครับดูนะครับเพราะนั้น10มีอยู่10เอาออกไป2ก็เหลือ8ต่อไป เหลืออยู่8เอาออกไป2ช่องนี้ก็จะกลายเป็นเลข6นั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้น แน่นอนครับว่า จากตัวเลขข้างบนคือการนับลด ทีละ2ถูกไหมครับต่อไป ตัวเลขในช่องสีขาวที่หายไปนะครับตัวเลขในช่องสีขาวที่หายไปเมื่อกี้เรานับกันแล้วนะครับ10 8แล้วก็มา6ถูกไหมครับ ต่อไปจาก6นับลดทีละ2จาก6เอาออกไป2ก็จะเหลือ4ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น มีอยู่4เอาออกไปอีก2ก็จะเหลือ2เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อยู่ในช่องสีขาว ก็จะเป็นตัวเลข เลข6กับเลข2นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเลข6และเลข2นั่นเองครับผม ต่อไปนะครับ โจทย์อีก1ข้อนะครับคราวนี้เริ่มต้นจาก20เลยนะครับจาก20เลย ช่องสีขาวๆยังเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะครับ20 17เมื่อกี้ครูบอกว่ายังไงนะครับถ้าอยากรู้ว่า จะต้องนับลดครั้งละเท่าไหร่ลองเอาตัวเลขทางซ้ายมือนะครับลบกับตัวเลข ถัดไปก็คือ ทางขวามือนะครับซ้ายมือของเราคือ20ทางขวามือของเราคือ17นะครับเพราะฉะนั้นเอา20นะครับลบกับ17จะได้เท่ากับ3นั่นเองเพราะฉะนั้น การนับลด ข้อนี้นะครับก็จะได้ทีละ3นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ ตัวเลขในช่องสีขาวที่หายไปนะครับ คือตัวเลขใดนะครับ20 17 20ออกไป3เหลือ17ต่อไปเอา17ตั้ง และลบออกไป3 17ลบออกไป3ได้เท่าไหร่ครับ ได้14นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ14ได้14แล้ว14ลบออกไป3ก็จะได้เท่ากับ11ใช่ไหมครับ11ตรงกับช่องสีน้ำเงินนะครับต่อไป11ลบออกไปอีก3ก็จะเหลือ8นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขในช่องสีขาวที่หายไปก็คือ14และ8นั่นเองนะครับ
ณ ร้านเครื่องเขียน
คุณแม่ พลอยอยากได้ดินสอแท่งใหม่จังเลยค่ะ
มีดินสอหลายสีให้เลือกเลยนะจ๊ะพลอย
เลือกไม่ถูกเลยค่ะคุณแม่
พลอย ถ้าเราซื้อดินสอไป จำนวนดินสอในชั้นวางดินสอจะเป็นอย่างไรจ๊ะ
ลดลงค่ะ
ตอนนี้มีดินสออยู่20แท่ง ถ้าเราซื้อไป3แท่ง จำนวนดินสอจะเป็นอย่างไรจ๊ะ
ก็จะลดลงไป3แท่งค่ะคุณแม่
ใช่จ้ะ ถ้าอย่างนั้นแม่จะนับจำนวนลดลงทีละ3ให้พลอยฟังนะจ๊ะ
การนับลดทีละ3น้องๆลองหัดนับจำนวนลดลงทีละ3ตามแม่นะคะ มีดินสอ20แท่ง ซื้อไปทีละ3แท่งจะได้ดังนี้ จาก20ลดลง3เหลือ17จาก17ลดลง3เหลือ14จาก14ลดลง3เหลือ11จาก11ลดลง3เหลือ8จาก8ลดลง3เหลือ5น้องๆ คะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับจำนวนลดลงทีละ3โดยเริ่มต้นจาก20ลองคลิกเลือกคำตอบกันดูนะคะ
พลอยจ๊ะ การนับลดทีละ3ยากไหมลูก
ไม่ยากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราลองนับลดทีละ4กันดีไหม
ดีค่ะ
ต่อไปเป็นการนับลดลงทีละ4จากดินสอจำนวนเริ่มต้น20แท่งค่ะ จาก20ลดลง4เหลือ16จาก16ลดลง4เหลือ12จาก12ลดลง4เหลือ8จาก8ลดลง4เหลือ4น้องๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับจำนวนลดลงทีละ4โดยเริ่มต้นจาก30ลองคลิกเลือกคำตอบกันดูนะคะ
เรามาสนุกกับเรื่องการนับลดต่อกันนะจ๊ะ
ต่อไปเรามานับลดลงทีละ5จากดินสอจำนวนเริ่มต้น20แท่งนะคะ จาก20ลดลง5เหลือ15จาก15ลดลง5เหลือ10จาก10ลดลง5เหลือ5น้องๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับจำนวนลดลงทีละ5โดยเริ่มต้นจาก50ลองคลิกเลือกคำตอบกันดูนะคะ ต่อไปเป็นการนับลดทีละ25นะคะแม่จะแทนกล่องดินสอ1กล่องแทนจำนวนดินสอ25แท่งโดยเริ่มจากมีดินสอทั้งหมด125แท่งค่ะ จาก125ลดลง25เหลือ100จาก100ลดลง25เหลือ75จาก75ลดลง25เหลือ50จาก50ลดลง25เหลือ25จาก25ลดลง25เหลือ0น้องๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับจำนวนลดลงทีละ25โดยเริ่มต้นจาก125ลองคลิกเลือกคำตอบกันดูนะคะ และสุดท้ายเป็นการนับลดลงทีละ 50 ค่ะ โดยแม่จะใช้กล่องดินสอ 1 กล่อง แทนจำนวนดินสอ 50 แท่ง เราจะมาเริ่มนับจากดินสอทั้งหมด 250 แท่งนะคะ จาก 250 ลดลง 50 เหลือ 200 จาก 200 ลดลง 50 เหลือ 150 จาก 150 ลดลง 50 เหลือ 100 จาก 100 ลดลง 50 เหลือ 50 น้องๆ คะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับจำนวนลดลงทีละ 50 โดยเริ่มต้นจาก 250 ลองคลิกเลือกคำตอบกันดูนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างจ้าพลอย ยากไหม แล้วน้องๆล่ะคะ พอเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
เรามาเขียนตัวเลขแสดงการนับ จากจำนวนเริ่มต้นที่แม่กำหนดให้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 จาก 30 นับลดทีละ 3 ข้อที่ 2 จาก 77 นับลดทีละ 4 ข้อที่ 3 จาก 158 นับลดทีละ 5 ข้อที่ 4 จาก 1,457 นับลดทีละ 25 ข้อที่ 5 จาก 5,471 นับลดทีละ 50
อย่าลืมกลับไปฝึกฝนและทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะจ๊ะ วันนี้แม่กับน้องพลอย ขอตัวไปซื้อของก่อนนะจ๊ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สรุปบทเรียนนะครับ การนับลดก็คือการลบออกแต่ละครั้งด้วยจำนวนที่เท่าๆกันทุกครั้งนะครับ ถ้าเราต้องการจะทราบว่าเราจะต้องนับลดลงครั้งละเท่าไหร่ทีละเท่าไหร่นะครับ ให้นำจำนวนที่อยู่ด้านหน้าทางซ้ายมือครับจำนวนที่มากตั้งนะครับ และก็ลบด้วยจำนวนถัดไปนะครับ ก็จะได้คำตอบว่านับลดครั้งละเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนแล้วครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ